เจ็บบ่ให้ ถามหมอตรวจอยู่พี่น้อง พาแพรวามาหาหมอ เจ็บท้อง เจ็บท้อง รอขอ รอตรวจ รอเอ็กซเรย์ครับผม รอเอ็กซเรย์นะจ๊ะ พารับยาพี่น้อง ตรวจเรียบร้อย ทั้งเอ็กซเรย์ทั้งตรวจ
ตรวจซาว
ตรวจอุลตราซาวด์
ตรวจคลื่นหัวใจตรวจทุกอย่าง
อืมที่แรกเป็นย่านเป็น
อืมย่านเป็น
โรคหัวใจ
หัวใจ
เพราะว่ามันแน่นหน้าอกไหม วันนี้ก็
กระเพาะ
ไปเอ็กซเรย์กระเพาะเรื้อรัง
อืมเป็นโรคกระเพาะที่เขาเคยเป็นแล้วมันเรื้อรัง
อืม อืม
มันอันมันอันกำเริบขึ้น
อืม
มันกำเริบขึ้นบัดนี้มันเพิ่นก็เลยให้รักษาตัวนี้
ครับผมครับ
ให้รักษากระเพาะละตัวเขาเป็น
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันเป็นโรคประจำตัวเขาแล้ว
อืม
เพิ่นว่ามันอันอันมันอยู่คู่กับเขาแล้วเขาก็ต้องรักษาเพิ่นเพิ่นให้งด พวกอ่าของดิบพวกอาหารอ่าน้ำอัดลมพวกอาหารรสจัด
อืม กระเพาะมันบางแล้วเนาะ
อืมก็เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นว่าย้านมันเป็นแผลย้านมันนี่
ของ ของดิบก็
ของดิบให้งดเลยเพิ่นบอก
บ่ให้กินอืม ลาบก้อย
อืม
เดี๋ยวตาหน่อยจัดการเอง
เพิ่นบอกว่างดเลยนะคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นไปซาวเบิ่งนิ่วซาวเบิ่งอ่าพวกอิหยังว่ามีในท้องบ่น่ะบ่มีจักอย่างพี่น้อง
อืม อืม อืม
มีแต่ไปเอกซเรย์แล้ว
กินก้อนขี้คัดบ่
เออ มีก้อนก้อนขอโทษเด้อที่เว้าตรงๆมีก้อนขี้อยู่ข้างขวา
<laughs> ขี้
ติดลำไส้ข้างขวาเพิ่นว่าแล้วก็แล้วก็กับ
เอาติ เฮ็ดจั่งใดล่ะมันจั่งสิออก
เพิ่นให้ยานี่เด้เพิ่นให้ยาถ่าย
อ๋อยา ติ
ยายาระบายแหมไปกิน
โอ้ก้อนก้อนขี้ไปขวาง
แล้ว
มันได้เจ็บบ่
บ่มันบ่เป็นอันตรายเพิ่นว่าข้อยเลยบอกว่าอันห่างเที่ยก็ท้องผูกเพิ่นก็เลยให้ยานี่ไปกิน
ติ อืม
เพิ่นก็เลยว่าอ่า เป็นโรคของคุณแม่แล้วเพิ่นฉีดยาให้เด้อพี่น้อง
อืมอืม
เพิ่นฉีดยาให้โรคกระเพาะละมันมันกำเริบขึ้นเพิ่นว่า เพิ่นดีเว้าดีดีคุณหมอก็ได้
ไอ้ยานั่น ตรวจ
ถ้าเอายา
ตรวจเรียบร้อยหมดแล้วตรวจส่องหยังก็ตรวจอุลตราซาวด์ตรวจ
คลื่นหัวใจอืมซาวเบิ่ง
อืม ตรวจครบ
เอกซเรย์เบิ่ง
เอ็กซเรย์ เนาะก็ตามคุณหมอบอกนั่นแหละเฮาก็ปฏิบัติตามเพิ่นบอกเนาะ
อืม
อืมเซากินของดิบ
ของดิบนี่คืองดเลย
ธรรมดาเพิ่นก็สั่งเซากินของดิบนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าแพ้ว่า
วิไลรัตน์ ศรีพิทักษ์ รับยาช่องหมายเลขห้า
แพ้ว่า เป็นโรคกระเพาะพร้อมบัดนี้เนาะพี่น้องก็ไปรับยาก็สิเดินทางกลับบ้านครับผม นี่นี่เลิกโรงเรียนแล้วป้าเพิ่นไปรับอ่ะเดี๋ยวลักทายพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันครับอ่าแต่ยายังมาล่ะ
ได้หลายอย่างครับ
อืมยาโรงพยาบาล
เพิ่นว่าอันนี้บ่ต้องกินก็ได้ เพราะว่าเพิ่นฉีดให้แล้ว
อืม
เพิ่นฉีดแล้ว มันอันเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยกิน เพิ่นให้กินแต่ตัวนี้ก่อน
อืม
กินนี่ละเบิดนี่ละพี่น้อง
ตอนนี้ยายัง
ยา ลดกรดลด
เออรถอืม
แก้ปวด
อืมยาเป็นกองเลยเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านพี่น้อง
ฉีดแล้ว
อืม
พี่ก็
อาการคุณหมอว่าเป็นอย่างเนี้ย
คุณหมอว่า อันโรคกระเพาะมันกำเริบ
อืม
โรคกระเพาะที่เราเป็นอยู่น่ะมันกำเริบ
อืม
แล้วบัดนี้พอเรา พอเรากิน กินของแสลงลงไปแหน่ มันก็ มันเฮ็ดให้หะ โรคกระเพาะอันที่เป็นอยู่น่ะมันตีขึ้น มันนี่ขึ้นเอกซเรย์แล้วก็บ่
อืม
บ่ บ่มีหยัง พ้อแต่อัน
ก่อนขี่
พ้อแต่ก้อนขี้ <laughs> เว้าบ่อายนี่ล่ะเนาะพี่น้อง สิได้บอกพี่บอกน้องเราถูกเนาะว่ามันเป็นหยัง แล้วก็มีกระเพาะนั่นแหละ ที่มัน ที่มันนี่เออ
เป็นเรื้อรัง
ที่มันอยู่ตอนนี้ก็คือเพิ่นเห็นกระเพาะก็เห็นนี่แหละ แล้วก็อันเพิ่นไปซาวเบิ่งก็
นิ้วนิ้วนะ
บ่มี เพิ่นซาวเบิ่งนิ่ว เพิ่นว่าย้านเป็นนิ่วบ่ บ่มี เพิ่นไปวัดคลื่นหัวใจย้านเป็นหัวใจก็บ่มี
เออ
ก็ปกติ ความดันก็ปกติอยู่ แต่ว่านี่ละกระเพาะเนี่ย
อ๋อ
มันกระเพาะนี่ละ เพิ่นก็เลยว่ารักษาตัวนี้ไปก่อน รักษากระเพาะไปก่อน แล้วก็อันใดที่เป็นแสลงที่เพิ่นบอกมาก็คือให้งดเบิดเลย
งดเผ็ด
อืม เพราะว่าถ้ากินลงไปนิดๆหน่อยๆมันก็ มันก็ขึ้น มันก็
อืม
กลับมาเป็นอีกแหม เพิ่นว่าแหม ก็เลยเที่ยนี้
อืม
มันก็เป็นหนักซุเที่ยแล้วเนาะพี่น้องเจ็บท้อง
แต่ว่าเป็นหนักสองเที่ยแล้วเที่ยนี้แหละมันรุนแรงหลายมือโพด
อืม อุ๊ย
สะสมมาหลายมือนะ
ตั้งแต่วันเสาร์พู้น
เออเป็นอาทิตย์
ตั้งแต่เนเน่หยุดพู้น
อืม อ๋อหลายมือแล้วเจ้าคือบ่
หกมื้อ
มันกับ เป็นจุดๆหายๆเนาะก็เลย
อืมเพิ่นก็เลยบอก หมอเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า ถ้าบ่เจ็บหลายก็สิบ่มาแม่นบ่ เพิ่นเออ
แม่น
ก็เลยว่าจ้า ซื้อยากิน แล้วเพิ่นก็เลยถามว่า
อืม
อ่า มียาอิหยังแหน่ ก็เลยบอกเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า อ่า ถ้าเจ็บนิดนิดหน่อยหน่อยก็ให้มาเลย เพราะว่าเราบ่รู้ว่า เราบ่รู้ว่าข้างในมันเป็นอิหยัง
อืม
เพิ่นว่าถ้ากินยาแล้วมันบ่ มันบ่เซาหรือว่ามันบ่ดีขึ้นน่ะก็ให้ฟ้าวมาเลยเพิ่นว่า เพิ่น เพิ่นแนะนำดีคุณหมอน่ะ คุณหมอเพิ่นดี เพิ่นแนะนำดี เพิ่นเว้าดีพร้อม เพิ่นฉีดยาให้ เอกซเรย์ให้ ซาวให้ อั่น วัดคลื่นหัวใจ หยังเพิ่นก็เฮ็ด แต่นั้นเนาะพี่น้อง ความเจ็บความเป็น
นะเมีย อันนี้
สิไปหาลูก
ได้ยากินแล้วฉีดยาพร้อมเข็มหนึ่งบ่
อืม เพิ่นว่าอันนี้อย่าเพิ่งกินเพราะว่าฉีดเข้าไปแล้ว
อืมอืม
เพิ่นฉีดยาแก้ปวด ยาอันลดกรด ยาอิหยังนี่แหละให้ ในตัวเดียวกันในอั่น syringe เดียวกัน
อืมไป
ไป
จะยาคู่ไปให้เน่ๆพร้อม
คนคนละขับ ขี่มอไซค์มาเด้อเดี๋ยวนี้ เอ้ย ความเจ็บความเป็น มาโรงบาล ไปจ้ะพี่น้องกลับบ้าน กลับบ้านเรา เนเน่รออยู่ บ่ได้ไปหาพ่อลูก
แม่บีเพิ่นนั่งไปครับ
บ่
แม่บีหรือป้านวลบ่
อืม
แม่บีว่าจะไปโบสถ์แล้วนะดื้อแฮง
ไอ้บีว่าเยี่ยวไปโพดแล้ว
แม่ไปซื้อกับเขาว่าเจ้ากินหยัง
ซื้อมันต้องซื้อกับข้าวกินอาหารกินข้าวเป็นเวลาเด้อพี่น้องเพิ่นให้กินเป็นเวลาที่นี่
ไป
คือเที่ยเพิ่นก็กินบ่เป็นเวลาคือเพิ่นว่าล่ะมันก็เลยนี่ ไปซื้อกับข้าว หุงข้าวกินอาหารอ่อนๆก่อนช่วงนี้ เพราะว่าถ้าเราบ่กินอาหารอ่อนๆถ้าเราไปกินนั่นเลยมันก็บ่ได้เด้มันก็สิเป็นกำเริบขึ้นอันนี้เพิ่นฉีดยาให้มันก็ไข้อยู่ตอนนั้นบางนึงนี่กินก๋วยเตี๋ยวลงไป กินก๋วยเตี๋ยวลงไปว่าแม่นแต่เจ้าของสิตายพี่น้องเอ้ยฟ้าวบอกไปหน่อยพามาหาหมอ มันบ่เป็นตาอยู่มันเจ็บมันจุกมันแสบ มันแสบแสบคือเฮาสิตายนี่เด้พี่น้องแน่นแน่นแน่นขึ้นแน่นขึ้น สิหากก็บ่หากสินี่ก็บ่นี่ไป ไปบ้านกลับบ้านแล้วนี่จ้ะ ซื้อกับข้าวก่อน
ไปไปทานแล้วนั่นเขาเขาเขาขับว่า
กำลังเดินทางกลับบ้านนี่แล้วจ้าพี่น้องหันไปหันมาในเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาหลายๆ ไป
บ๊ายบาย
กลับบ้านแล้วนะคะ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ขอบคุณ ขอบคุณทุก ทุกคนทุกคนได้
จ้าไปก่อนจ้ามาหาหมอแล้วจ้า สวัสดีจ้า